ครับ สวัสดีครับ วันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับ ก็เช้าวันนี้บรรยากาศบังกลาก็อากาศเย็นนะครับ หนาว หมอกค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ ใส่เสื้อกันหนาวครับวันนี้หนาวมาก ส่วนงานวันนี้เราจะพาไปดึงสลิงกันในอุโมงค์นะครับ วันนี้ เราไปดูการดึงสลิงในอุโมงค์กันตอนนี้ Morning ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวรวบรวมทีมงานนะครับ ไปดึงสลิงกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับทุกขั้นตอนนะครับ การดึงสลิงวันนี้ ดึงในอุโมงค์นะครับ ทั้งหมดหกคู่นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าวันนี้นะครับ หมอกจะเยอะนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะเตรียมตัวไปหน้างานกันนะครับ
ผมเปลี่ยนแล้วนะพี่เปลี่ยนเข้าใหม่นะ เปลี่ยนเป็นช่างแอม Channel นะฮะที่ไอ้ที่ผมกินนั่นก็ผมจะเบาๆแล้วเพราะมันไม่ work ถ้าคน
ครับ ตอนนี้ทีมงานก็ได้มาถึงหน้างานแล้วครับ มาดึงกันที่ balance นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันไปด้านบนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านบนกันครับครับนี่เรามาถึงด้านบนแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมเครื่องมือครับที่จะลงไปในอุโมงค์ครับ เพื่อจะทำการดึงสลิงนะครับ ตอนนี้คนงานก็กำลังเตรียมสายไฟเตรียมอุปกรณ์ในการดึงนะครับ ครับเดี๋ยวลงไปในอุโมงค์ครับ ครับตอนนี้เราลงมาในอุโมงค์กันแล้วครับนี่ครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าในอุโมงค์เสียงมันจะก้องนี่เราไปดูการเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ ก่อนที่จะดึงสลิงกันนะครับตอนนี้ก็จะเอาปั๊มลงไปนะครับ
เดี๋ยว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 
ตอนนี้แจ็คเราได้ทำการทำการใส่เข้าไปแล้วนะครับ โอ้ยสักครู่แล้วก็จะทำการดึงสลิงนะครับ นะครับทุกอย่างเราเตรียมพร้อมแล้วนะครับ นี่เรารอ consult เข้ามานะครับ เราถึงจะเริ่มทำการดึงนะครับ นี่ดึงแล้วครับเริ่มดึงแล้ว
โอ้เขามีน้ำมือ ครับติ ฮะ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด
ครับนี่ดึงแล้วนะครับนี่ในช่างแอมนะครับเป็นวิวิศวกรควบคุมในการดึงนะครับวันนี้
หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามแปดสามแปด ไป
คู่แรกเราดึงจบแล้วนะครับกำลังเอาแจ็คไปใส่คู่สอง
สามสามศูนย์
สามสามห้า
สามสามห้า เสียมา
ครับตอนนี้เรากำลังเอาแจ็คข้ามไปด้านหน้านะครับเพื่อเตรียมดึงคู่ต่อไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังเอาแจ็ค ข้ามไปคู่ด้านหน้านะครับเพื่อเตรียมดึง ครับตอนนี้เราก็เอาแจ็คข้ามมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังเอาสลิงใส่เข้าไปนะครับ ครับตอนนี้เราดึงคู่สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ balance ตัวนี้ เนี่ยกำลังดึงคู่สุดท้ายครับจบแล้วนะครับ ไวมากนะครับวันนี้หกคู่จบแล้ว ครับนี่ครับเราวันนี้เราดึงจบแล้วนะครับทั้งหมดหกคู่ จบสมบูรณ์แบบนะครับ หกคู่วันนี้ดึงจบเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับหกคู่วันนี้ นี่ครับจบภารกิจ จากดึงสลิงเสร็จครับก็พักกินข้าวครับนี่ครับ นี่ครับ ดึงจบแล้วก็ได้เวลากินข้าวพอดีครับเที่ยงพอดีครับดึงแต่เช้านะครับ นี่ครับ กำลังกินข้าวเลยครับเนี่ยพี่ธงนะครับ ผู้คุมงานดึงสลิงครับวันนี้
เห็นไหมความลำบาก
นี่ครับหลังหลังจากดึงเสร็จนะครับนี่ครับมาพักกินข้าวครับนี่ในช่างชัยวัฒน์นะครับ
ดูความลำบาก
อร่อยครับ
วิศวกรเอ่อคุมงานดึงสลิงครับและช่างแอมนะครับเป็นวิศวกรดึงสลิงครับ
ผัดกะหล่ำครับผัดกะหล่ำกับไข่ดาวครับ
เนี่ย งานอร่อยไหมครับช่างอร่อยไหมครับ
สุดยอดพี่
นี่ครับ เนี่ยดึงเสร็จแล้วก็พักกินข้าวพอดีครับวันนี้ดึงรวดเร็วมากครับ
บอกเนี่ยเนี่ยดูดิดูเขานั่งกินข้าวเนี่ย
ดูนะครับเนี่ย
ดูเขานั่งกินข้าวเนี่ย
โอ้แหลมเลยนะดู นี่ครับพื้นๆครับกินข้าวกัน ครับสำหรับวันนี้ก็จบภารกิจการดึงสลิงนะครับ วันนี้ ดึงจบโดยสมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ